สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey นะคะสำหรับวันนี้สำหรับใครที่เข้ามาดูช่องเราช่องแรกก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อจะได้รู้ว่าเราลงคลิปใหม่เมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เรานะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของยอร์ช ยงศิลป์นะคะนี่ค่ะขึ้นขึ้นหน้าเลยนะคะทุกคนโอเคยอร์ช ยงศิลป์เนี่ยที่เราเห็นในข่าวนะคะเขาบอกว่าเขานะคะ จะไปเดก็คือเขาบอกว่าเขานะคะ จะไปเดบิวต์อยู่นี่ก็เขานะคะ ก็จะไปอยู่ในวง บี ที เอส นะคะ เป็นน้องใหม่ของ บี ที เอส ก็ฝากเนื้อฝากตัวให้กับคุณยอร์ช ยงศิลป์นะคะเขาแบบก็ก็คือเราอะเป็นน้องเขาใช่ไหมแต่เขาอะอยู่มแล้วนะคะทุกคนก็คืออยู่มอะไรก็ไม่รู้แต่เราก็จะเรียกว่าพี่ยอดก็ไม่ได้เนาะพี่คุณยอดเลยค่ะ คุณยอดนะคะโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะใส่คลิปนี้ค่ะ เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่แบบเป็นรูปภาพที่นี่จุ๊บคือภาพนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเขาจะไปเดบิวต์นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราแล้วจากนั้นเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะขึ้นที่เห็นเห็นในดังก็คือนี่เขาถ่ายรูปกับวง บี ที เอส นะคะทุกคนโอเค แบบรูปภาพเป็นขนาดนี้ก็คือต้องไปเดบิวต์แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันแล้วนะคะอย่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันแล้วนะคะ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้กับเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ